เร่าต่อขึ้นตอตจัวขึ้นมาที่หัวแถวรอเ่าต่างไม่เล่ากแขนหรือเล่าขึ้นเป็นแขนเป็นิวหนึ่งแขนเป็นาเอา่เดียวไว้หรือเล่าติดต่อเที่ยวรอเล่าเดียวที่ขวาเมื่อกี้นี้คุอ Jati la tira 10 0โยกกลับไปที่หลักของกัปตันดีแดชชาญอยู่ลุก Come on, primo. Come on. Bring up. You know you're going to. Come on. 3 2 Bring up. You know